ครับผมวันนี้วันนี้เติ้ลยุทธยานะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หัวหน้าทีมดูกับงานแข่งนะฮะงานแข่ง ที เอฟ จี นะครับสี่สนามนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่เอผลงานปีนี้
ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนที่ร่วมเหนื่อยกันมาครับ ทั้งสี่สนาม น้องๆเก่งทั้งนั้นนะครับ
ครับผมและเดี๋ยวมาความฟังความความความรู้สึกนะครับของน้าเล็กนะครับผู้เฒ่าเราเป็นไงนะสี่สนามนี้
สุดยอดครับ สู้ทุกสนามได้แค่นี้ สุดๆแล้วครับ
โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องโทนโดนกันนะฮะกับช็อตที่จะตกน้ำนี่เจ้าตัวยังไม่รู้เจ้าตัวยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรา เซอร์ไพรส์หน่อย ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนถีบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวตามมาชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ผมนะครับทีมเอแคนยุทธยานะครับ กับการแข่ง ที เอฟ จี นะครับสี่สนามประจำปี สรุปแล้วครับน้องน้องโทนนะครับ โทนยุทธยาได้ที่หนึ่งประเภทสะสมนะครับ ที่หนึ่งชโด เราบนกันไว้ว่าถ้าติดที่หนึ่ง เราจะให้น้องโทนเล่นน้ำนะครับ ให้น้องโทนเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเป็นคนผลัก ผลักหรือถีบไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามดูนะครับ โอเคนะครับน้องโทนเป็นไง
โอเคครับโอเคครับ
ความรู้สึกเป็นไง
ก็ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ภูมิใจที่มีพี่ๆเขา มาแข่งด้วยกันทุกสนาม
โอ้ขอบคุณนะครับ
โอเคครับ เรามาดูกันว่าน้องโทนจะโดนท่าไหนนะครับติดตามชมครับ
ครับ ถีบเลยนะครับ
อ้าวจัดการพี่เอเอากันอ่ะให้ให้พี่เอเป็นคน
อะไรความโทรศัพท์
หวดเลย ปล่อยไว้งั้นเอามาจัดการจะผลักจะถีบเตรียมตัว
ขอให้ถนัดสักทีนะ
เตรียมตัว เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตั้งกล้องนะครับแป๊บหนึ่ง
แหม มันไม่สุภาพใช้เท้านะ มาพี่เล็กเราสามคนมาโจ๊กดันมันลงดีกว่าเออให้มันสุภาพ
คงคงต้องเปียกแล้วล่ะครับ
นะ
เวลาคงต้องเปียกแล้วครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ถีบ
โอเคนะครับอ่านาเล็กมาช่วยช่วยกันไปแล้วครับช่วยกันไปแล้วครับช่วยกันไปแล้วครับ ช่วยกันไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
วันนี้เผลอดีกว่า
เรียบร้อยนะครับฝีมือโดยหัวหน้าทีมครับพี่เอถีบลงไปแล้ว
โอ้ยเล่นที่เผลอดีกว่า
ทำไม ทำไมถึงทำเช่นนั้นน่ะ
โอเคนะครับ
โหดูทำดูทำเพื่อนผมดิ
ดูนะครับตะกายครับตะกายขึ้น ตะกายขึ้นตะกายขึ้น
สม
ไอ้โจ๊ก
สมอยากสมสมใจอยากเขาแล้ว
โอเคนะครับน้องโจ๊กครับบัดดี้
ครับ
ไปด้วย ทั้งคู่ครับทั้งคู่บัดดี้นะครับ
ไม่ยอม ไปไปด้วยกันบัดดี้เลยบัดดี้
บัดดี้นะครับบัดดี้บัดดี้ทิ้งโดดก่อนครับไม่อยากโดนถีบ โอเคครับนี่ครับพี่เอหัวหน้าทีมนะครับ ขอบคุณมากครับผม